สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพ สวนองุ่นชายทุ่งพี่น้องกุดเมืองหามไม่ได้ทำคลิปไป เป็นสองอาทิตย์นะพี่น้องสองอาทิตย์กว่าเพราะผมไม่ได้อยู่บ้านเลย ก็ไม่มีคนทำแทนพี่น้ององุ่นผมก็เลย เป็นลักษณะนี้ น้ำก็ ไม่มีคนไม่มีตัวแทนมาลดน้ำให้พี่น้อง นะยาก็ไม่มีคนฉีดดูองุ่นผม เพียลงเต็มเลยพี่น้อง นี่ผมเพิ่งจะมาฉีด มีแต่เพียทางนั้นเลยพี่น้อง อ่าทางนี้ก็กำลังจะลงทางนี้ไม่ค่อยมีนะพี่น้อง แต่ทางนี้เต็มเนี่ยพี่น้องดู พี่น้องดูเนี่ย เห็นไหม นี่ การที่ผมไม่ได้อยู่สองอาทิตย์ไม่มีคนทำแทนนี่มีแต่เพียทางนั้นเลย เพียลง ไอ้ที่ผมพุนเอาไว้ก็ไม่ได้ผลพี่น้อง อ่าก็ออกลูกมั่งปะหลอมปะเหลง ออกลูกบ้างอย่างนี้ นี่ผมก็ไม่ได้ยืด ผมไม่ได้ยืดช่อไม่ได้ยืดอะไรเลยพี่น้อง เนี่ย เนี่ยผมไม่ได้ยืดเลยมันก็เป็นอย่างนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนี่พุนแล้วผมก็หนีจากบ้านไปเลย หนีจากบ้านไปประมาณสองอาทิตย์ สองอาทิตย์เศษๆนะพี่น้อง กลายเป็นอย่างนี้ น้ำไม่ได้ลดพี่น้อง น้ำไม่ลดยาไม่ได้ฉีด องุ่นเลยเป็นอย่างนี้ ผมมาอยู่บ้านนี่สองวันละสามวันละ ผมกลับมาถึงบ้านเนี่ย แต่ พอผมพ่นไปอาการเริ่มดีพี่น้องนี่ดูเขาแตกขึ้นใหม่ อาการเริ่มดี เริ่มแตกยอดขึ้นขึ้นใหม่เนี่ยเริ่มแตกยอดขึ้นใหม่ อย่างนี้ เริ่มแตกยอดขึ้นใหม่ส่วนข้างล่างนี่ก็เป็นไม่ไหม้แบบเนี้ยเนี่ย ก็ปล่อยครับพี่น้องปล่อยผมอยากจะรู้ จะได้ผลผลิตหรือไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ผมจะลองสู้มันดูว่ามันเป็นยังไง ผมจะลองหายาหาอะไรมามา มาใส่ดูซิว่ามันจะคืนไหม นะ ว่ามันจะคืนไหม เนี่ยเพี้ยเพี้ยลงเป็นบาง เป็นบางกลุ่มนะ เป็นลงเป็นกลุ่มๆกลุ่มนี้ยังไม่ลงพี่น้องนี่ ส่วนต้นนี้ก็ยังไม่ลงส่วนต้นนี้เป็น เป็นองุ่น ไบโคนัวพี่น้องนี่ ไบโคนัวออกลูก ออกลูกเยอะเหมือนกันนี่ไบโคนัวพี่น้อง นี่ ไอ้ที่ออกลูกแล้วก็ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ สงสัยจะเป็นพวกเชื้อราพี่น้อง ผมก็เพิ่งมาฉีดเมื่อเมื่อสองวันนี้แหละ เพิ่งเริ่มฉีด ก็ฟื้นยอดขึ้นหน่อยนี่ทางนี้หมดเลยพี่น้องเลย นี่ทางนี้หมดนี่ เชื้อราเชื้อ เพี้ยแป้งเพี้ย ไฟลงเต็ม นี่ ผมก็ลองดูว่ามันจะฟื้นไหม แต่ผมเคยฉีดมันฟื้นนะพี่น้อง นี่ ผมเคยฉีดมันฟื้น คือว่า พวกเพี้ยแป้งพวกเพี้ยไฟเนี่ยสวนผมไม่ค่อยมีนะพี่น้องพอผม ไม่ได้ฉีดมันมันมานะคราวนี้มันมา ผมไม่ได้รักษามันไม่มีไม่มีตัวแทนพี่น้อง ไม่มีตัวแทนองุ่นก็ไม่ออกลูกเพราะว่าไม่มีคนรดน้ำพี่น้อง สองอาทิตย์กว่าที่ผมไม่อยู่บ้าน โอ้ย ก็ สู้ต่อไปพี่น้องดูซิว่าเขาจะเป็นยังไง สู้ต่อไป เนี่ยพวกกิ่งพวกอะไรผมก็ไม่ได้ลิออกทางนี้ก็ ทางนี้ไม่ค่อยมีนะพี่น้องชุดนี้ไปนี่ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีลงเขาลงทางนู้น เขาลงทางนู้นก่อน ก็เกือบจะถึงทางนี้แล้วล่ะ ทางนี้ผมก็ได้มาพ่นไว้ทันพี่น้อง มาพ่นไว้ทัน อันนี้ก็ยังไม่ได้เลาะกิ่งเลาะใบเลาะ อะไรออกเลยอย่างเงี้ยพี่น้อง ก็เราก็จะต้องเอาออกมั่งใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมพี่น้อง ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์นะพี่น้องว่างั้นดีกว่าไม่สมบูรณ์ ออกลูกบ้างอยู่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบโคนัวนะที่ออกเห็นชัดเจนนะ เป็น เป็นองุ่นสายพันธุ์ใบโคนัว เนี่ยก็จะออก พันธุ์อื่นก็ไม่ค่อยออกนะผมสังเกตแล้วไม่ค่อยออก อืมไม่ค่อยออก ส่วนมากก็จะออกใบโคนัว ใบโคนัวอันนี้ อันนี้อะไร อันนี้ก็ น่าจะเป็น คานิวา ไม่ใช่ใบโคนัวเหมือนกันเพราะว่าเถาเขาเลื้อยมานี่ ส่วนใหญ่จะเป็นใบโคนัวออกง่าย ออกง่าย โอ้น้ำก็ไม่ได้ลดพี่น้องไง นะก็เลยมาถ่ายทำให้พี่น้องดูมันมีปัญหาอย่างนี้ นะ ระหว่างองุ่นกับทุเรียนพี่น้องทำอย่างไหนดี ทำอย่างไหนดีพี่น้อง <laughs> ฮะ ระหว่างองุ่นกับทุเรียนทำอย่างไหนดี ผมเริ่มคิดมากแล้วคราวนี้ ผมเริ่มคิดมากแล้ว โอ้ย หน้าฝนก็ไม่ได้นะหน้าฝนลูกแตกหมดเลยเพราะฝนมันเยอะเนาะ ฝนมันก็นำฝนแล้วของผมไม่มีโรงเรือน ก็มี ก็มีเชื้อรามี อ่า มีน้ำมาก พอน้ำมากแล้วก็ทำให้ลูกแตกไม่ได้ผล ไม่ได้ผลกลายเป็นว่าเสียหายหมดเลยรุ่นแรกนะดกนะพี่น้องดกมากเลยรุ่นแรก ตอนที่ฝนตกเยอะดกมาก เสร็จแล้วออกมาก็ลูกแตกไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็ปล่อยมันทิ้งไปรุ่นหนึ่ง นี่ผมก็เพิ่งมาทำคลิปให้พี่น้องดูเพราะผมเพิ่งกลับมาจากงานได้สองวันละ นี่ผมฉีดสองวันซ้อนเลยนะ เอาวันหนึ่งผมใช้สมุนไพรแล้วก็วันหนึ่งผมใช้ สารเคมีบ้าง นะ สองวันแล้วก็มาทำคลิปให้พี่น้องดูพี่น้อง ก็ ถ้าคิดจะทำองุ่นต้องต้องรักอยู่กับเขาต้องมีเวลาให้เขานะ แต่ถ้าทำและเป็นอย่างผมเนี่ย ไม่ได้ผลพี่น้อง ทำแล้วต้องมีเวลาให้เขาครับ ขอจบคลิปไว้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ ผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน ต้องขอโทษพี่น้องด้วยสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ